ตอนนี้ผมเสียบ ไฟแหล่งจ่ายสำรองเข้าไปนะครับ ตู้ก็จะทำงานปกติครับ โดยใช้ไฟสำรอง แหล่งจ่ายไฟหลักยังไม่ได้เสียบนะครับ ก็สังเกตได้ว่าหน้าตู้ก็แสดงว่าไฟสำรองหลอดไฟโคมไฟนี้ก็ เป็นโหลดนะครับ ต่อออกมาจากตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบไฟหลักเข้าไปตู้จะสลับมาใช้ไฟหลักโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ การสลับไฟรวดเร็วมากนะครับ สังเกต หลอดไฟ กระพริบแค่นิดเดียวนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็หลอดไฟนี้จะดีดเป็นสีเขียวนะครับ ผมจะเสียบแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เร็วมากนะครับ ถอดปลั๊กออก เสียบอีกครั้งนะครับ นี่ การสลับไฟ ภายในเสี้ยววินาทีนะครับ โหลดสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดเราอยากจะใช้ไฟสำรอง โดยทั้งๆที่ยังมีไฟหลักอยู่ เราก็สามารถบิดมาที่เมนูไฟสำรองได้นะครับนี่บิดแบบนี้ก็คือบังคับให้ใช้ไฟสำรอง เขาจะไม่สนใจว่าจะมีไฟหลักหรือไม่ก็ตามนะครับ บิดกลับมาก็จะใช้ไฟหลัก ถ้าชี้อยู่ auto เขาจะเลือกใช้ไฟหลักก่อนเสมอนะครับ เมื่อใดที่ไฟหลักไม่มีก็จะมาใช้ไฟสำรองโดยอัตโนมัตินะครับ ด้านในก็ เก็บสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ ที่ป้ายก็มีบอกเรียบร้อยนะครับ ไฟหลักไฟสำรองโหลดใช้งานนะครับ เดี๋ยวก็จะแถมเคเบิลแกรมไปด้วยนะครับ3อัน โอเค การทดสอบตู้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ครับ ขอบคุณครับ